ก็พูดสิวะ
เออ ก็ส่ง message มาเดี๋ยวพูดต่อให้โอเค
อาโตได้ไงว่า เออดิว่าไม่ต้องดูมีเดียก็ได้อย่างเงี้ย
โอเค
ผมลาแล้วครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนครับ
เออ แล้วก็อยากรู้อย่างหนึ่งเดี๋ยวรอคุณหมอมา เวลาเจียฟันอะถ้าลิ้นเราไปโดนเครื่องเจีย
เดี๋ยวจะถามหมอ
ในหัวนี่คือแบบว่าลิ้นกระเด็นเลยไหม
เนี่ยแพ้เสียงในหัว
เออแค่บอกว่าเอ้ยอยากถ่ายคลิปจังเลยอยากรู้ว่าทำไมหมอถึงดีไซน์ฟันนี้ให้อุ้ยจริงเหรอจะถ่ายคลิปเหรอขั้นหมอขอไปเปลี่ยนเสื้อก่อน
ไม่มีจริงๆเหรอ ฮาเลย ทีนี้ เสื้อกาวหาไม่เจอ
อ่ามันสนุก
เอิ่มเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูเดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึงครับ
เรา
ก็ทุกคนก็เห็นแล้วเนอะว่าหมอก็ไม่ได้ใส่นะ เลียวอยู่แล้วช่องนี้อะ
มันเหลือแต่ไซส์ S นะครับ ซึ่งมันก็จะดูแน่นๆหน่อยแล้วก็
ได้ได้ครับเอาพี่หมอ
เรียกว่าพอถูไถ
นั่งเลยครับผม
ได้สวัสดีครับ หมอโจ๊กครับ จากคลินิกทางการกรรม suksansmileplus ครับ
จนมาเห็นกับตา
คุณหมอน่ารักมากตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอเลยรู้สึกได้เลยว่าหมอใจดีกายมีประสบการณ์ไม่ดีคุณหมอ
เหรอครับ เป็นยังไงบ้าง
กายเคยเจอหมอดุดุมากทำให้กายกลัวตั้งแต่สมัยดัดฟันใช่ก็เลยมองมาตลอดว่าคลินิกทำฟันคือสถานที่น่ากลัว
อืม
เพราะว่ามีภาพจำว่าหมอคลินิกทำฟันคือหมอที่น่ากลัว
ผมไม่ดุนั่งดีๆครับ นั่งดีๆตรงๆไม่ไม่ดุครับ
แต่เป็นรู้สึกว่าของหมอ
คือคุณหมอเป็นหมอที่ทำวีเนียร์ให้กายอยากจะถามหมอเลยว่า
ครับ
ทำไมหมอถึงดีไซน์ฟันนี้ให้กาย
โดย pattern คุณกายมาด้วยปัญหาก็คือรู้สึกว่าฟันเหลืองเนาะ
ครับ
แล้วยิ้มไม่มั่นใจมีห่างบ้างบางจุด เหลืองเหลืองอาจจะไม่ไม่มากนะครับ
มาก
ก็อยากอยากให้มันดูขาวกระจ่างขึ้น
มากเลย
ดูสะอาดตาขึ้นละกัน เราก็ลองมาออกแบบกันดู น่าจะมีฟันที่ symmetry ก็คือมีสมดุลมากขึ้นนะครับ มีสัดส่วนดูเหลี่ยมหน่อยทำไมถึงเป็นเหลี่ยมหน่อย ไม่รู้ผมว่ามันเข้ากับหน้ามากกว่าที่เป็นฟันรูปร่างกลมๆนะครับมันจะทำให้หน้าดูเรียวขึ้น ดูมีมิติมากขึ้นสำหรับของคุณกายนะเอ่อมีเขี้ยวนิดนึงนะครับ
ใช่แค่นี้เขี้ยว
นะครับ
เนี่ยอันนี้คือฟันที่หมอดีไซน์ให้ แล้วก็หมอทำให้ดูตั้งแต่แรกอะ
เราใช้วัสดุอุดฟัน composite นะครับมา mock up แปะให้ดูก่อนว่าดีไซน์ประมาณนี้ชอบไหมตอนแรกเนี่ยฟันของคุณกายจะมีรูปร่างประมาณเหมือนสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่ารูเหงือกที่ร่นลงไปตรงกลางนะครับ ระหว่างซี่ฟันเออมันก็เลยจะทำให้ดูไม่สวยงามเท่าไหร่ครับเราก็เลยเริ่มจากการใช้วัสดุอุดฟัน composite นะครับมาแปะที่ฟันเพื่อให้คนไข้เห็นภาพว่าดีไซน์เราจะประมาณนี้นะ เราจะปิดตรงช่องที่เหงือกร่นเปลี่ยนทรงฟันจากสามเหลี่ยมเนี่ยให้ดูตรงขึ้นเอ่อเติมเขี้ยวนิดนึงไหมให้มันดูมีเสน่ห์นิดๆหน้าจะดูมีมิติมากขึ้น หน้าดูเรียวขึ้น แบบนี้ชอบไหม ถ้าเป็นไปได้ผมจะแปะให้ดู เพื่อดูว่าไอ้ความคิดของผมกับคนไข้มันตรงกันหรือเปล่า ถ้าไม่ไม่แบบนั้นเนี่ยบางทีเราเห็นภาพไม่ตรงกันเนี่ยเราจะได้คุยกันต่อว่าอะไรล่ะที่อยากได้
ตอนแรกอะมาปรึกษาหมอเรื่องอยากจะทำรีเทนเนอร์มันมีอย่างหนึ่งที่อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดกายทำวีเนียร์จะเป็นยังไง คุณหมอก็เลยแบบได้นะ เดี๋ยวหมอลองแบบว่าใส่ตัวจำลองให้ก่อน
อืม
พอใส่ปุ๊บสรุปชอบ
ก็เลยทำเลย
ทำเลยตัดสินใจทำเลยทุกคน
ความประทับใจอันนี้ก็คือว่าพอหมอทำวีเนียร์ให้เสร็จปุ๊บเราก็เดินไปเทียบด้วยเนาะก่อนติดวีเนียร์จริงหมอพาเดินรอบคลินิกเลย
ใช่ พาไปเดินแสงไฟธรรมชาติพาไปเดินแสงไฟตรงนี้ ตรงนี้แล้วเดินเล่นเหมือนทัศนศึกษา
เออ เป็นเทคนิคหนึ่งของผมแล้วกันครับ เพราะว่าเอ่อทุกคนไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่เฉพาะแต่ในห้อง
เออ
อืม
เอ๋อมันจะต้องมีออกไปกลางแจ้งออก outdoor เพราะฉะนั้นในทุกๆสภาพแสงมันต้องเป็นสีที่คนไข้ชอบ
อืม
หลายคนบอกว่าอยากได้ขาวมากๆเลย
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามาเลือกในห้องทำฟันที่มีไฟสีเหลือง หรือไฟที่มันไม่สว่างพอ
ครับ ครับ
คนไข้บอกว่าอยากขาวกว่านี้อีกอยากขาวกว่านี้อีกผมจะพาไปดูรอบๆในทุกๆแสงว่าสีเนี้ยมันขาวแล้วนะเออบางทีขาวในห้องนี้พอออกไปดูแสงธรรมชาติโอ้มันขาวไปเอออย่างบางคนที่อยากจะต้องขาวจริง ๆ ผมก็เลือกได้แต่แน่นอนว่าต้อง
ครับ
matching กับชีวิตประจำวันด้วย มันจะอยู่กับเราไปอีกเป็นสิบปีนะ
การที่กายตามมาคลินิกเนี่ยเกิดจากการที่มีคนแนะนำมา
อืม
บอกว่าคุณหมอที่นี่น่ารัก อันนี้เรื่องจริงนะทุกคนคุณหมอที่น่ารักแล้วก็ทำสวยมาก
ขอบคุณครับ
ครับ
วีเนียร์มันมันไม่ใช่ว่าทุกที่จะทำได้นะครับเพราะว่ามันก็มีคนที่รู้จักหลายๆคนที่ทำวีเนียร์แล้วก็มันเป็นวีเนียร์ที่มันเหมือนฟันฟันปลอมอ่ะ
ใครที่มีจริตที่รู้สึกว่าเออชอบฟันแบบกายหรือว่ามีจริตเดียวกับกายรู้สึกว่าฟันแบบกายสวยก็แนะนำมาที่นี่เลยนะครับทุกคนหลังจากที่ทำไปนะทุกคนหลังจากทำฟันไปเนาะก็คุณหมอเขาปรับให้เราแบบว่าใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นในเรื่องของการกินข้าวในเรื่องของอะไรต่างๆนี่คือมาวันเนี้ยความจริงคือจะมาแค่แบบว่าให้คุณหมอเช็คฟันเฉยๆนะมันเอารีเทนเนอร์เฉยๆแต่หมอก็ไม่ปล่อยทุกคนหมอบอกว่าไปใช้ชีวิตมาเป็นยังไงบ้างโอเคไหมชอบไหมอะไรยังไงแกก็บอกว่าชอบนะคุณหมอแต่ว่ามันก็มีแค่แบบว่ายังแบบมีนิดแค่นิดเดียวไม่จำเป็นต้องแก้เลยก็ได้เลยคุณหมอจับขึ้นเตียงเลยบอกว่า
ใช่ จับขึ้นเตียง
ใช่ออกไปจากที่นี่ต้องลูกค้าต้องประทับใจที่สุด
ทำไมถึงต้องเป๊ะขนาดนี้ครับหมอไปรู้สึกว่ามันเป๊ะจนเป๊ะเป๊ะเป๊ะครับหมอ
เออหมอไม่ปล่อยเลย
คือ คือวันที่เรายึดวีเนียร์ใส่ยาชาเนาะก็จะรู้สึกชาอยู่
อ่า
เพราะฉะนั้นการเคี้ยวการกัดการเช็คเนี่ยมันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสุดท้ายเราต้องไปใช้ชีวิตนะครับถ้าผมปล่อยไปเลยอย่างเงี้ยบางทีมันค้ำมันสูงเคี้ยวเจ็บเคี้ยวแตกเออมันก็มันก็เป็นความรับผิดชอบของเราวีเนียร์ที่เราทำไป นอกจากสวยงาม การเคี้ยวอาหารการฟังก์ชันนี่จำเป็นละต้องใช้งานได้ตามปกติด้วย
ครับ
และใช้งานได้ดี ไม่ใช่แค่นัดมา recheck แค่ครั้งนี้ก็จะนัดมาเรื่อยๆ
การที่กายมาที่คลินิกเนี้ยจากใจเลยเกิดจากการที่กายไปเห็นฟันของเพื่อนมาแล้วเพื่อนฟันสวยมาก
ไม่ใช่เพื่อนเพื่อนแม่เธอแล้วน่ะนะ
ก็นั่นแหละรุ่นแม่เลย เป็นเพื่อนรุ่นแม่เป็นเพื่อนของแม่อีกทีหนึ่งที่แบบว่าเอ้ยแม่ทำไมฟันสวยขนาดนี้อะไรเงี้ยแม่ทำวีเนียร์ที่ไหนเนี่ยคือมันมันเด่นสะดุดออกมาเลยอ่ะเออก็เลยแบบแม่ก็บอกอ๋อทำที่นี่เออแล้วคุณหมอใจดีมากเราไปปรึกษาหมอก่อนได้นะอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออเรามาเพราะผลงานของหมอจริง
เออ ใช่ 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 ใช่ใช่
ๆ ที่มาที่นี่อะไรเงี้ยแล้วก็มาปรึกษาแล้วก็ประทับใจจนมั่นใจให้คุณหมอดูแลฟันของเราในวันนี้
ใช่ ใช่ แล้วถ้าให้พี่หมอแนะนำว่าแบบว่าทำไมคนถึงต้องมาที่นี่หมอจะบอกว่าอะไรครับ
เรื่องประสบการณ์การทำวีเนียร์ของผมมันก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ
อืม ครับ
สมควรผมก็จะรู้ทั้งจุดอ่อนจุดแข็งรู้เทคนิคในการที่จะทำยังไงให้คนไข้ชอบ แล้วก็สวยที่สุด เรื่องสำคัญที่สุดที่ที่ผมชมตัวเองกันนะครับ
ครับผม
จะฟังความเห็นของคนไข้
ครับ
แบบไหนที่ชอบแบบไหนที่ไม่ชอบ
ครับ
ถ้าไม่ชอบผมแก้ให้เพราะผมอยากให้รอยยิ้มอันเนี้ยอยู่กับเขาได้นานที่สุดแล้วก็เป็นรอยยิ้มที่ดีที่สุดสำหรับเขา
ครับ ครับ
คุณหมอกายมีคำถาม
นะฮะ
ได้ครับ
คำถามหนึ่งกายอยากรู้ว่าไอ้เครื่องที่มันจี๊ดที่มันกอฟันอ่ะ
อันนี้คืออันนี้คือความความความเห็นส่วนตัวละ
ใช่ที่มันกอฟันเนี่ยจี้ถ้าลิ้นเราไปโดน จะเกิดอะไรขึ้นครับ
มันจะไม่เป็นอะไรนอกจากเป็นแผลครับครับ
แล้วลิ้นล่ะครับลิ้น
แล้วลิ้นมันจะขาดปะ
ลิ้นเราสามารถขาดได้ไหมครับ
เออได้ครับ
ไม่ได้เลยเหรอ
ได้นะ อันนี้พูดแบบจริง ๆ ไม่ตลกเลยนะคือถ้าเกิดว่ามันลึกพอครับ
ครับ
หรือว่ามันระยะมันยาวพอมันขาดเพราะว่ามันเร็วมาก
เพราะมันคือใบมีดใช่ไหมครับ
มันเป็นเอ่อหัวกรออะครับ
อ่า
มันจะเป็นหัวกรอด้ามกรอแล้วข้างข้างบนก็จะเอาพูดง่ายๆเหมือนเป็นเป็นเพชรอยู่ข้างบนแล้วกันนะครับฟังง่ายๆ
ครับ อืม
มันก็จะหมุนด้วยความเร็วสูง
ครับ
เออขนาดเนื้อฟันที่ว่าแข็งแล้วมันยังสามารถกรอตัดได้
อืม
เนื้อเยื่ออ่อนนี่โดนได้อยู่แล้ว
อ่า
ที่กายเคยบอกว่ากายเคยโดนแบบคุณหมอสมัยนู้นที่บอกว่าเจอคุณหมอดุเป็นประสบการณ์ไม่ดีอ่ะคือเขาบอกว่าอย่าขยับลิ้นกายก็ก็ยังไม่ได้ขยับนะ <laughs> นึกออกไหมคุณหมอคือเราไม่ได้ขยับลิ้นหมอว่า
เข้าใจ
แต่บางทีเรามันต้องแบบกลืนน้ำลายบ้างเนาะ
อย่าอย่า เออแบบหมอบอกว่าทำ
เข้าใจ
เออ
ลิ้นนิ่งๆอย่าขยับลิ้น
อืม
ก็ยังไม่ได้ขยับคือเราสามารถ control จะคือพยายามเก่ง control ลิ้นให้ได้มากที่สุดก็
อ่า
เข้าใจครับ
เลยแบบมีความกังวลแล้วก็มีคิดมาตลอดว่าอีเครื่องนี้มันน่ากลัวมาก
อ่า อ่า
เอ่อถามว่าบอกให้คนไข้ไม่ขยับลิ้นได้ไหมได้ครับ แต่ว่ามันยากสำคัญก็คือเป็นหน้าที่หมอครับ
ๆอืม
ก็ต้องระวัง
หมอคือแบบว่าพอหมอเห็นว่าลิ้นขยับหมอก็จะระวังของหมอเองใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ครับระวังลิ้นผมเอง ผมก็จะมองภาพเหมือนที่คนไข้มองแหละว่า
อ่า
จะโดนไหมเนี่ยหมอก็มองเหมือนกัน
อ่า
อันนี้พูดแบบจริง ๆ เลยนะครับว่า
ครับ
จะโดนไหมอย่าโดนนะ
ใครยังงบไม่ถึงวีเนียร์ก็ฟอกฟันได้ใช่ไหมครับพี่หมอ
ใช่ใช่ครับ
เออนั่นแหละลองฟอกฟันก่อนเพราะว่าก่อนที่กายจะทำวีเนียร์ก็คือไปฟอกก่อนพอกายรู้สึกว่าฟอกแล้วสีมันสวย
ใช่ ก็ได้พอเขาจะพูดปุ๊บเธอก็พูดยาวเลยคือเธอเกริ่นไว้เขาพอเดี๋ยวเขาพูดต่อ
เออ เออเออ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขูดให้อีกคนละรอบ
เดี๋ยวแล้ว
อ๋อหมดแล้วหมดแล้วครับหมดแล้ว
ก็พูดสิว่า
เออ ก็ส่ง message มาเดี๋ยวพูดต่อให้โอเค
อาส่งได้ไงว่า เออดิว่าไม่ต้องดูวีเนียร์ก็ได้อย่างเงี้ย
โอเค
ผมลาแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนครับ
โอเค ใครที่แบบว่ายังรู้สึกว่ายังอยากอยากฟันขาวแต่อยากได้ฟันเดิมตัวเองอยู่ก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือการฟอกสีฟันนะฮะหมอที่นี่ก็มีฟอกสีฟันด้วย
ใช่ครับ มีครับ
เอาเป็นว่าที่นี่ไม่มีอะไรดีกว่า
ไม่มีอะไรไม่มีนะ
จบ
ครบวงจรเรื่องฟัน
อย่างเงี้ย ถ้าถ้าเป็นเรื่องของการทำฟันทุกทุกอย่างเราเราเรา
ครับผม
cover ตั้งแต่อุปกรณ์ยันคุณหมอที่
อ่า
เชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญ
ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวฝากด้วยนะครับกับ suksansmileplus นะครับคุณหมอ
ขอบคุณมากคร
ครับคุณหมอถามอีกอย่างหันึ่งมีกี่สาขา
บได้
โอ๊ย
มีกี่สาขาครับ
อ๋อตอนนี้มีสาขาเดียว
ก็คือที่นี่เลยที่ที่ที่เดียวเลยใช่ไหมครับ
ที่นี่ที่เดียวที่นี่ที่เดียว
โอเคก็
ใหญ่เบ้อเร่อขนาดนี้
ที่นี่ที่เดียวเลยนะครับ ทุกคนก็ลองมา
มาง่ายจอดรถตรงข้างคลินิกได้เลยค่าจอดสิบบาทยี่สิบบาทประมาณนั้นแหละอืม
อ่าใช่มีเริ่มมีที่จอดรถนะครับ อยู่ตรงข้ามคลินิกไม่ต้องกังวลนะครับ เรื่องใครที่แบบขับรถมาอะไรอย่างนี้นะครับผม
ใช่ ใช่ครับผม
ประมาณนี้นะครับ คุณหมอโอเค
ได้ยินดีมากเลยครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณขอบคุณครัับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณคร บ